ชาเขียวปั่นแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ทำยังไง มาดูกันเลย สูตรนี้ไม่ใส่ครีมเทียมนะครับ ผงชาเขียวตรามือ ช้อนโต๊ะครึ่ง น้ำร้อน หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิลิตร ใส่ลงไปในชาแล้วจับเวลาอบชาไว้ที่ สาม นาที เมื่ออบชาจนครบ สาม นาทีแล้วก็กรองเอาเบสชาของเราออกมาได้เลย เมื่อเราได้เบสชาแล้วก็ใส่ผงลองบีชเฟปเป้ของเราลงไป หนึ่ง ช้อนโต๊ะ แล้วคนให้ละลายเข้ากัน แล้วตามด้วยนมข้นหวาน ห้าสิบ มิลลิลิตร นมข้นจืด ห้าสิบ มิลลิลิตร น้ำเชื่อม ยี่สิบ มิลลิลิตร หรือแล้วแต่การชอบความหวานของแต่ละคน คนให้ส่วนผสมทั้งหมดละลายเข้ากันอีกครั้ง แก้วนี้เราจะใส่ฟองนมโรยหน้า ใส่น้ำแข็งแค่หนึ่งแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์พอ ใส่ชาเขียวของเราลงไปเลย แล้วปั่นด้วยความเร็วรอบสูง จนมั่นใจว่าน้ำแข็งละเอียดหมดแล้ว ก็นำมาเทใส่ในแก้วได้เลย คราวนี้เราจะมาทำฟองนมกันนะครับ เราจะใส่นมสดลงไปแค่เศษหนึ่งส่วนสามของแก้ว เพราะเวลาที่เราตีแล้วมันจะขึ้นฟูขึ้นมาอาจจะเต็มแก้วหรือล้นแก้วได้นะครับ เทคนิคอีกอย่างหนึ่งทำให้ตีฟองนมขึ้นดี คือการแช่ภาชนะที่เราจะนำมาตีและนมสดให้เย็นจัดนะครับ เมื่อเราได้ฟองนมแล้วก็ใส่ลงไปในชาเขียวปั่นของเราได้เลย แค่นี้เราก็ได้ชาเขียวปั่นไว้กินไว้ขายกันแล้วนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะครับ